ฮันแน่ ทุกคนคงอยากได้ดาบสุดโหดสุดเท่เหมือนผมใช่ไหมล่ะงั้นต้องที่นี่เลย Duck Store บริการ gift game pass map ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Adventure และ map อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ที่ Duck Store ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเคก็ต้องขออนุญาตการสวัสดีคนแท้ๆจะดวงใจเจ้งแปลว่าแสงกับทุกคนทุกๆท่านกันด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมแล้ว ARK kung จะคุยกันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้ เราจะมาทำรายการซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวจากอัปเดต สิบสามนั่นเองนะครับผมนะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ ดึกมากๆแล้วนะครับผมนะก็คือเกี่ยมตีหนึ่งแล้วนะทวีแล้วนะครับผมนะเสียงผมก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะก็คือ เหนื่อยล้ามากๆครับผมโอเคไหม ทีแรกนะครับผมว่าจะรีวิวเป็นทางด้านของลูฟี่นั่นเองแต่ว่า คือมีฝรั่งทำคลิปรีวิวออกมาแล้วแล้วผมมองว่าลูฟี่การใช้งานมันค่อนข้างที่จะ ก็ถ้าให้พูดนะครับค่อนข้างไปทางแย่นะ เหมือนจะ meta แต่ก็ไม่ meta เออเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี จะพูดว่ากลางๆก็ไม่ได้จะพูดว่าไปทางแย่ก็ได้อะไรประมาณนี้เออใช่เพราะฉะนั้นก็ พูดตามตรงว่าสามารถใช้เป็นด้านของอืม เดี๋ยวขอเลื่อนหาแป๊บนึง เออ ขอเลื่อนหาแป๊บนึงขอเลื่อนหาแป๊บนึง อยู่ไหนเอ้ยนี่นี่นี่อยู่ตัวผมเองใช้เป็นเบจิต้าแทนก็ได้ครับผมพูดง่ายๆคือเบจิต้าโหดกว่าเออใช่ผมก็กล้าพูดเลยเพราะว่าลูฟี่เนี่ยเอ่ออีโวอัพเกรดขั้นสุดท้ายตีแอร์ครับผมนะแต่ว่าตีแค่หนึ่งฮิต ส่วนเบจิต้าครับผมนะอัพเกรด เอ่อขั้นสุดท้ายเหมือนกันครับผมนะไม่ไม่ไม่ใช่ตีถ้าสุดท้ายตีแอร์เหมือนกันครับผมนะตีเป็นกรวยนะครับตีสามฮิตนะครับผมนะ ก็พูดง่ายๆเบจิต้ามันมันโอเคกว่ามันตีหลายฮิตกว่าแล้ว damage ถามว่ามันต่างกันไหม มันต่างกันนะมันต่างกันหลังห้าหมื่นอ่ะอืมใช่ห้าหมื่นไม่รู้นะเบจิต้า damage เท่าไหร่ผมลืมนะ อ่าหมื่นห้าหรือเออไม่ใช่ดิแสนห้าหรือแสนสามไม่รู้แต่ลูฟี่นี่ประมาณแสนแปดนะครับผมนะเอออันนี้คือเลขกลมๆนะอืม ผมก็เลยคิดว่าลูฟี่เอาไว้ก่อนแล้วกันอืม ตัวที่เราจะมาอีโวในวันนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่า ตัวบังของเอ่ออนิเมะเรื่อง One Piece เลยก็ว่าได้อ่าตัวนั้นนั่นก็คือ ขอเล่นหาแป๊บนึงขอเล่นหาแป๊บนึง เอออยู่ไหนเอ่ย เออ โอ้นี่ไง นั่นก็คือทางด้านของกอนอุซมของเรานั่นเองนะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัว mechanic ใหม่ไม่รู้ว่าเขาใช้คำนี้หรือเปล่าแต่เป็นตัวที่ รูปแบบการการเล่นแบบใหม่เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับผมนะแล้วก็ต้องขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า เป็นตัวที่ True Damage Damage เป็น True Damage ไม่มีธาตุ อื่นเลยนะธาตุก็คือ True Damage นั่นเองใช่เป็นสาย True Damage ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงก็คือตัวอื่นมันเป็นกายภาพใช่ไหมอย่างเช่นกอนนี่ก็เป็นเวทใช่ไหมอ่ากอนเป็นเวทลูฟี่เป็นกายภาพอะไรแบบนี้แต่อูซบของเราเป็น True Damage เป็นตัวแรกของเกมที่เป็น True Damage เพียวๆ แต่ถ้า พูดถึงตัว True Damage ตัวแรกที่เข้าสู่เกมก็จะเป็นทางด้านของชิการาคินะครับ แต่เป็นเวท True Damage นั่นก็คือเราต้องอัพเกรดไปถึง ขั้นอะไรสักขั้นหนึ่งก่อนมันถึงจะเป็น True Damage ได้เอง แต่ว่าทางด้านของกอนอุซปของเราเป็น True Damage ตั้งแต่ แรกเริ่มเดิมทีเลยคือพูดง่ายเป็นตัวแรกที่เป็น True Damage เพียวๆเลยอ่า ซึ่งผมก็จะมารีวิวทางด้านของกอนอุซปของเราได้แหละอ่ะมา ซึ่งของที่ใช้อีโวก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่า กว่าที่จะได้อันนี้มาเรียกได้ว่ายากมากๆครับ เพราะว่าดวงก็คือมันยากกว่า ของ เอ่อเจนอสไม่ใช่ดิของวันพันแมนเพราะว่าวันพันแมนเนี่ย มัน drop ทีละสามทีละสี่ทีละห้าอยู่ แต่อันเนี้ย drop ต่ำสุดคือหนึ่งสูงสุดคือสี่แต่โอกาสที่ออกเฉลี่ยเฉลี่ยมากที่สุดคือสองและหนึ่งอืมพูดง่ายๆคือสองคือโอกาสออกเยอะสุดเลยอืมใช่ลองลงมาก็หนึ่งแล้วเนี่ยสามสี่นี่คือโอกาสออกค่อนข้างที่ริบหรี่นะ อืมสำหรับผมนะใช่โอเคก็ถ้ามองไปแล้วก็ อีโวไปเลยนะครับผมนะก็ดูส้มของเราเรียบร้อยผมอีโวมาเรียบร้อยก็จะกลายเป็น ไหน อุซมของเรา จุดนี่ ก็จะเปลี่ยนเป็น อูซมกอนของเรานั่นเองนะครับผมนะต้องมีคำว่ากอนด้วยนะเอ๊ะเพราะว่ามันคือตัวบังของเกมนั่นเอง โอเคถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยตัวที่เราจะเอาไปก็ประมาณนี้แหละโอเคผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ map ไปที่เรียบร้อยแล้วเข้าสู่ด่านไปที่เรียบร้อย ซึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านของกอนอุซมกันก่อนกอนอุซมเป็นตัวที่ระยะไม่เพิ่มนะครับจะอัพกี่ขั้นก็ ระยะไม่เพิ่มนะครับสามารถวางได้ทั้งหมด สามตัวเป็นตัวที่รูปแบบการเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ เอาไว้เก็บงานก็คือเอาไว้เก็บงานเอาไว้เก็บงานยังไงก็ถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายเลยเป็นตัวที่ ไม่สามารถตีมอนได้เป็นตัววางกับดักถือเป็นตัววางกับดักนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม สิ่งที่อูส้มยิงลงไปตรงนี้นะครับนั่นคือกับดักนั่นเองถ้ามอนเดินมาชน มันจะระเบิดนั่นเองครับส่วน damage ที่มอนได้นั้นก็จะเป็น True Damage นั่นเอง คือ damage อูส้มของเราเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หมื่นห้าพัน มอนที่เดินมาเหยียบไม่ว่าจะโล่เหลือง หรือยังไงก็ช่างนะครับยกเว้นไอ้เป็นชิวนะไอ้เป็นโล่ที่วนๆอยู่อะเออ ก่อเหลืองดิเออใช่ก่อเหลืองนะครับผมนะก็คือถ้าเดินมาชนก็คือโดน damage เต็มๆหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผมนะนี่ นี่คือ True Damage อ่ะ นะครับผมนะ อย่างที่ผมบอกครับเป็นเป็นตัวเอาไว้เก็บงานคือเป็นตัวเอาไว้เล่นท้าย map กับกลาง map ไม่เหมาะสำหรับการเล่น หน้าหน้านะครับผมนะอืมใช่พูดง่ายไม่เหมาะกับการเล่นด้านหน้าเพราะอะไรโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่ามา มาดูตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางตัวนี้เลย ไอ้ยิงไปไหนล่ะ ยิงยิงยิงเดี๋ยวลองก้อนอุซบยิงก่อนแป๊บนึง โอเคโอเค นี่นะครับดูนะ อ่าเห็นไหม อ่าดูดูดูทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ ไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าคือ ก็คือให้ให้ดูนะครับมันจะมีหลอดตรงนี้ใช่ไหมคือก่อนที่หลอดตรงนี้จะเตรียมกลายมาเป็นต้นต้นอ่อนแบบนี้เต็มที่นะครับคือ ถ้ามอนเดินเหยียบซะก่อนก็คือต้นไม้ ก็คือคือตรงเนี้ยมันจะหายไปเลยคือพูดง่ายคือ แบบสูญเปล่าไปเลยการการโจมตีหนึ่งครั้งของอูซบหรือการวางกับดักหนึ่งครั้งของอูซบของเรานั่นเองอ่ะดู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  อ่ะดูนะครับตรงนี้น่าจะเห็นผลนะ โอเคจิตไปว่าง ดูนะครับมันจะมีมอนเดินไปเหยียบทันหรือเปล่าเนี่ยอ่ะดูดูดูน่าจะทันนะ ไม่ทันว่ะ คือพูดง่ายๆนะครับถ้าไอ้ skill ตรงเนี้ยเห็นไหมตอนที่อูซบเรายิง skill ลงไปเนี่ย ถ้ามอนเดินมาเหยียบก่อนที่มันจะเต็มหลอดเนี่ยคือมันจะหายไปเลยนะครับผมนะอ่าอธิบายให้เข้าใจง่ายประมาณนี้ครับขออนุญาตวางเบจิต้า กันมอนอันนี้เดินมาเหยียบจนหมดนะครับผมนะอ่า นี่คือประมาณนี้สำหรับการเล่นอูซบนะครับคือต้องเล่นประมาณท้ายแบบนะครับเพราะว่าถ้าเรามาเล่นหน้าแบบเนี่ยก็คือมอนมันก็จะเดินเดินเหยียบชิวๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเล่นท้ายแบบเนี้ยก็คืออูซบของเราเนี่ยก็จะได้ทำการเก็บ stack ตรงนี้ไปเรื่อยนะคือวางกับดักไปเรื่อยคือมอนเดินมาจับมอนจับมอนจะหาหอกเหวอะไรก็ช่างคือถ้าโดนก็คือ ร่วงแน่นอนครับพูดง่ายเลยเป็นตัวที่เอาไว้เก็บงานชั้นเยี่ยมก็คือกันตัวหลุดได้สุดยอดยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัว meta แน่นอนครับตัวนี้ meta แน่นอนครับโอเค โอเคนะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับอุซบของเราขออนุญาตอัพตัวเลยแล้วกัน ขออนุญาตอัพตัวนี้นะก็คือโอเคอัพไปเลยครับผม damage คือพุ่งก้าวกระโดดแน่นอนเอาไปเลยครับผมหมื่นสามโอเคสามหมื่นแล้วก็เป็นห้าหมื่น แล้วก็ต่อจากห้าหมื่นสี่นะครับก็จะกลายเป็นเจ็ดหมื่นแล้วก็เปลี่ยนท่าใหม่ด้วยนะครับส่วนระยะเท่าเดิมตลอดนะครับผมนะโอเคเรามาดูกันว่าอุซบของเราจะเปลี่ยนจากต้นหญ้าเป็นอะไรนะครับผมนะ เปลี่ยนจาก ต้นหญ้านะเป็นเห็ดนะเออน่าจะใช่ไหม อ่าเป็นเห็ดนะครับผมเป็นเห็ดที่ถ้าเดินมาถ้ามอนเดินมาเหยียบก็จะระเบิดนั่นเองระเบิดขึ้นมาประมาณนั้นนะครับผมนะโอเค ขออนุญาตขายตัวนี้มาแล้วก็วางตัวนี้ปุ๊บ โอเคอ่านต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะ เจ็ดหมื่นเจ็ดเป็นหนึ่งแสนนะครับผมหนึ่งแสนเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับผมหนึ่งแสนห้าหมื่นเป็นสองแสนหนึ่งครับผมนะ damage เพิ่มเป็นเออไม่ใช่ดิแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับผมนะ damage เป็นสองแสนหนึ่งครับผม โอเค ป้างผมลืมเปลี่ยนเอฟเฟกต์ sorry ป้าง ปุ้มเป็นเห็ด ซึ่งท่าล่าสุดเนี่ยเป็นเห็ดนะครับท่าอัปเกรดที่หกนะ เป็นเห็ดระเบิดนี่นี่นี่เห็นไหมไอเห็ดตัวไอเห็ดระเบิดตรงเนี้ย แต่เรามอนเดินมากัน รอก่อนรอกัน ป้า ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคอัพต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะจากสองแสนหนึ่งเป็นสี่แสนหกครับผม ก็ตันเรียบร้อยครับผมนะ อุซบอัพเกรดอยู่ทั้งหมด เจ็ดขั้นนะครับผมนะใช้ตังค์ทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดคูณสี่เอาเองแล้วกันนะครับผมนะก็ตามนั้นเองสิบเจ็ดคูณสี่แล้วก็เลขศูนย์ยัดเข้าไปก็ นั่นคือตังค์ที่อุซบใช้นะครับผมนะเป็นตัวที่เหมาะกับ unique ที่สุดแล้วครับเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับว่ามันเหมาะยังไง ก็ตามนี้นะครับผมนะอ่า ก็คือ unique อัมตัน damage สองล้านนะครับผมนะคือ คือมันเวอร์มากๆเป็นตัวเก็บเก็บงานที่ดีที่สุดให้ทุกคนคิดสภาพตามกันนะครับถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าผม เล่นปกติโดยการใช้เบจิต้าคือถ้าขายอูซบทิ้งมันมันมันจะหายหมดเลยนะไอ้ที่เรายิงทิ้งไปนะ คือถ้าสมมติว่าผมวางเบจิต้าเล่นปกติใช่ไหมแล้วเอาอูซบอะมาวางแทนได้หมดเนี่ยถ้าสมมติว่าบอลหลุดมาเนี่ยหรือเป็นบอลที่หลุดมาใช่ไหมคือพออูซบมันเก็บตรงเนี้ยเยอะๆๆๆๆแล้วคิดสภาพดอกละสองแสนนะ ถ้าสมมติว่าก่อนบอลจะเดินมาถึงตรงเนี้ยตรงที่อุซบอยู่เนี่ย คือจังหวะนั้นอุซบวางกับดักไปได้แล้วประมาณสิบกว่าครั้งอ่ะคิดเอาเองแล้วกัน สิบคูณสองแสนนะเออมันก็รู้ๆอยู่แล้วอ่ะอืม สิบสองโอ้โห ยี่สิบล้านอะไรเงี้ย เออนี่แหละครับคือความโกงไม่ใช่ดิไม่ใช่สองแสนดิสี่แสนสี่แสนคูณสิบ โอ้โห สี่สิบล้านอ่ะเออนี่คือแบบนี่คือตีคร่าวๆแล้วก็สร้างสถานการณ์ให้ทุกคนคิดตามนะครับว่าถ้าจะว่าบอสอ่ะหลุดมาแล้วใช่ไหม เราเล่นหน้าๆแล้วบอสเออแล้วบอสหลุดมาเนี่ย หลุดมาถึงตัวเนี้ยแล้วอูซบของเราสร้าง damage เอาไว้อะกับดักดอกละสี่แสนนะ พอเป็นกับดักดอกละสี่แสนใช่ไหมครับผมนะแล้ววางเอาไว้ทั้งหมดสิบดอกอ่ะ คือเราพอบอสเดินชนอ่ะคือมันเดินชนเรื่อยๆถุยเดินชนเรื่อยๆไงไม่ใช่แบบ ดอกละสี่แสนเหมือนมอนปกติที่มันตีคือ คือมันตีเนี่ยคือในวงของมันเนี่ยคือถ้าสมมติว่าดอกละสี่แสนโจมตีทีละห้าวินาทีใช่ไหมครับห้าวิโจมตีหนึ่งที คิดสภาพเนี่ยวงประมาณเนี้ยน่าจะตีได้ไม่เกินห้าทีด้วยซ้ำอ่ะเออแต่อูซมอ่ะคือเราวางอย่างนี้ใช่ไหมคือบอสเดินชนอ่ะคือเปี้ยงเดียวคือหายเลยเว้ยอ่า คือเปี้ยงเดียวคือหายเลยประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับก้อนอุซมของเรานะครับผมนะ สำหรับก้อนอุซมของเรา นะครับผมนะก็ประมาณนี้ตัวมันดูเหมือน จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะใช่ไหมเออผมดูผมรีวิวนี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเยอะแต่ จริงๆแล้วตัวมันเป็นตัวที่โกงและ โอ พี และ meta สุดๆและเป็นตัวที่ค้นหา unique มากที่สุดนะครับผมนะใช่ ประมาณนี้แหละสำหรับอุซมนะครับโอ้ยลืมไปว่าผมเอาทางด้านของ โอชิมาด้วยนะครับผมนะโอชิมาด้วย คือก็เอามา buff damage ให้ทุกคนดูนั่นแหละ ไม่รู้นะว่าทางด้านของ เอ่อ เรียกว่าอะไรทางด้านของ เอ่อเออร์วิน แล้วก็ ตัว buff เวทตัวหนึ่งแล้วก็ซากุระมัน buff ขึ้นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือซากุระน่าจะ buff ขึ้นนะครับแล้วก็โอชิเนี่ย buff ขึ้น นะครับผมนะแต่ buff เวทกับ buff กายภาพน่าจะ buff ไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นตัว true damage นะครับผมนะโอเคพอ buff โอชินะครับ damage อยู่ที่ห้าแสนสามสี่หมื่นนะครับลองเอาห้าแสนสามสี่หมื่นไปบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่ออะไรซากุระนั่นเอง เอ่อโอเคห้าแสนสามสี่หมื่นเจ็ดนะครับห้าแสนสาม ไม่เดี๋ยวดิห้าแสนสาม สามสามหมื่นสี่พันอ่าห้าแสนสาม โอเค เจ็ดร้อยโอเคเจ็ด แล้วก็ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไป damage อยู่ที่ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ด คือ damage คือ over มากๆคือ over จริงๆนะครับผมนะ นี่คือ God อุซปของเราครับผมดูดิ คือโคตร god อะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ God อุซปของเราเอาเป็นว่าพูดง่ายๆคือโกงควรมีติดไอดีเอาไว้นะครับผมนะและที่สำคัญถ้าหา unique ได้คือคุ้มสุดๆคุ้มจัดๆเป็นตัวที่แบบ คือพูดง่ายนะปั๊มตังชิวๆวางคือต้นเกมมาวางก็ดูซมปั๊มตังชิวๆอ่ะปั๊มปั๊มคือรอบอสเดินไปชนคือตู้มเรียบร้อยอ่าประมาณนี้ เป็นตัวที่ โอ พี ควรมีติดไอดีไว้ meta แน่นอนครับผมไม่เสียใจแน่นอนนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผม